บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง จุดสนใจที่ถูกต้อง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบ ข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมลูกาบทที่สิบ ข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายสาวกเจ็ดสิบคนนั้นกลับมาด้วยความปรีดีทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ถึงผีทั้งหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ ดูเถิด เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลยแต่ว่า อย่าเปรมปรีในสิ่งนี้ คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของพวกท่าน แต่จงเปรมปรีเพราะชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบ พระเยซูไม่ได้ตำหนิสาวกของพระองค์ที่ขับผีออก เพราะการที่พวกผีถูกขับออกนั้นเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า แต่พระองค์ตรัสว่าพวกเขาควรชื่นชมยินดีที่ชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์ พระธรรมตอนอื่นที่อ้างถึงเหตุการณ์นี้ใช้คำว่าหนังสือแห่งชีวิตหรือหนังสือ นะครับนักวิเคราะห์ที่ชื่อวิลเลียมเฮนดริกเซน ได้เขียนไว้ว่าการขับผีจะหมดสิ้นไปเมื่อชีวิตบนโลกนี้สิ้นสุดลง แต่การยืนหยัดอย่างชอบธรรมในพระเจ้าซึ่งส่งผลเป็นความรอดนิรันดร์เพื่อพระเกียรติของพระองค์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด ดาเนียลกล่าวว่าในวาระสุดท้ายนั้น ชนชาติของท่าน จะรับการช่วยกู้คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือ บรรดาผู้ที่มีชัยชนะ หรือผู้ที่ยืนหยัดในความเชื่อของตน จะไม่มีวันถูกลบชื่อออกจากหนังสือแห่งชีวิต แต่คนเหล่านั้นที่ไม่มีชื่อเขียนไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมสสโปดกอัครทูตยอห์นกล่าวว่าพวกเขาจะบูชาสัตว์ร้ายนั้นในวาระสุดท้าย และเมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมา ผู้ใดที่ไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือชีวิต ผู้นั้นก็ถูกทิ้งลงไปในบึงไฟ เป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วที่เราได้รู้จักกับคา เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเซลล์ในคริสตจักรของเราที่พบกันทุกสัปดาห์ เพื่อพูดคุยกันถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า และในช่วงเย็นของวันหนึ่งระหว่างที่เรามีการประชุมกันตามปกติ คาได้พูดถึงการเคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เขาพูดถึงมันแบบธรรมดาจนฉันเกือบจะไม่ทันได้สังเกต เกือบไป ทันใดนั้น ฉันจึงได้รู้ว่าฉันรู้จักกับนักกีฬาโอลิมปิกผู้ซึ่งเคยแข่งขันในรอบชิงเหรียญทองแดง ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่สำหรับคา แม้ความสำเร็จด้านกีฬาจะเป็นเรื่องพิเศษในชีวิตของเขา แต่มีสิ่งที่สำคัญกว่าซึ่งเป็นหัวใจแห่งตัวตนของเขา นั่นคือครอบครัว ชุมชน และความเชื่อของเขา เรื่องราวในพระธรรมลูกาบทที่ สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบสาม อธิบายถึงสิ่งที่ควรเป็นหัวใจแห่งอัตลักษณ์ตัวตนของเรา เมื่อทั้ง เจ็ดสิบสอง คนที่พระเยซูส่งไปประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า พวกเขากลับมาจากการเดินทาง พวกเขารายงานต่อพระองค์ว่าถึงผีทั้งหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์ แต่แม้พระเยซูทรงยอมรับว่าได้ประทานฤทธิเดชมหาศาลและการคุ้มครองแก่พวกเขา พระองค์ตรัสว่าพวกเขาให้ความสนใจในสิ่งที่ผิด พระองค์ทรงกำชับว่าพวกเขาควรชื่นชมยินดีเพราะชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์ ไม่ว่าพระเจ้าจะประทานความสำเร็จหรือความสามารถให้แก่เรา แต่เหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับความชื่นชมยินดีของเราก็คือ ถ้าเรามอบถวายตนเองแด่พระเยซู ชื่อของเราจะถูกจดไว้ในสวรรค์ และเราจะมีความสุขกับการมีพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยในชีวิตทุกวันและตลอดไป และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณให้ความสนใจกับสิ่งใด และคุณจะหันความสนใจไปยังสิ่งที่เป็นนิรันดร์มากขึ้นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงจดชื่อของข้าพระองค์ไว้ในสวรรค์ ข้าพระองค์เปรมปรีในการได้รู้จักพระองค์ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
ไม่มีใครดีที่สุด เพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป ภายใต้คำแช่งสาป ความบาปที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ค่าจ้างของความบาป คือความพินาศชั่วนิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านพ้นจากความตาย คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดใน โลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกข์ทน แบกบาปท่วมท้นยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตจะดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดใน โลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกข์ทน แบกบาปท่วมท้นยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตที่ดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านคือองค์พระคริสต์ ชนะบาปในชีวิต เปิดหัวใจให้พระคริสต์ครอบครอง ทาราทารารา โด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 